ฮัลโหลครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน setting FiveM สำหรับคนคอมไม่แรงนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด setting ให้ดูนะครับ ก็ setting ก็นี่นะครับ กราฟิก ก็อันบนก็ปิดนะครับ DirectX ก็เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ก็อันนี้ไอ้นี่นะครับ render ไอเนี่ยนี่ output monitor นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ปรับตามผมเลยนะครับสำหรับคนแบบคอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็นี่นะครับ แนะนำให้ปิดเงานะครับสำหรับคนที่แบบจะเล่นแบบแนวไอ้เนี่ยแต่แต่ผมไม่แบบไม่ปิดอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่มีเงา เอ้ยนะครับ ก็ Advanced Graphic ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ping ผมอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเน็ตมือถือ เดี๋ยวผมวาร์ปไปให้ดูคนที่คนเยอะๆนะครับ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนี่แหละนะครับ สามสิบ สี่สิบ ถ้าไม่อัดคลิปก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดสเปคคอมให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยพาวาร์ปไปนะครับ ดี พี ซี นะครับ นี่ครับ สเปคคอมก็ RAM 16 นะครับ เอ เอ็ม ดี FX หกพันสามร้อย นะครับ ก็ Task Manager นะครับ ก็อ่านี่นะครับ การ์ดจอ GT 730 นะครับ ก็ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่ได้ใช้ เอส เอส ดี มันก็เลยแบบไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมวาร์ปไปให้ดูคนที่ที่คนเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวไปที่ซ้อมต่อย อันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะคนก็ frame rate ไม่ค่อยกระชากเท่าไหร่นะครับ ให้แนะนำให้เปิดเปิด VSync ไว้นะครับ frame rate จะได้ไม่กระชากนะครับ นี่ครับ เอฟ พี เอส ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นะครับ ผมไม่ค่อยอยากวาร์ปไปที่คนเยอะๆ ping ผมมันเยอะครับ ผมกลัวโดนแบนนะครับนะครับ ไปที่ไหนดี ห้ามต่อยมั่ว ทะเลทราย อ่ะ นี่นะครับ เจอคนก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ พี เอส โอ้ อัดคลิปอยู่นะ มันก็เลยหน่วงๆหน่อยนะครับ นี่นะ ping ผมมันเยอะจริงนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากวาร์ปมาที่คนเยอะๆเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมไปที่ไหนดีอะอาชีพแล้วกัน อันนี้ผมเล่นอยู่ประเทศ ที เอส Boxing นะครับ
โอ้หวานเลยดิแซบคอดิ
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็มี ReShade ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ReShade ให้ดูนะครับ อันนี้ผมใช้ ReShade วี สี่ นะครับ ที่เขาขายกันนั่นแหละนะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า วี สอง นะครับ วี หนึ่ง อะไรนี้ก็มีหมดแล้วครับ อยากให้ผมแจกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ก็ถ้าเปิด Inventory ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองขับรถให้ดูอ่า ก็ เอ พี เอส อัดคลิปแล้วนะ เดี๋ยวผมลองพับจอแล้วกลับมาก่อน เอ พี เอส ยี่สิบ ขับรถนะครับ อัดคลิป แต่ถ้าไม่อัดคลิปก็ลื่นๆนะครับ ก็การ์ดจอผมมันกากไง เดี๋ยวรอผมอัพคอม เดี๋ยวผมมาอ่านให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมรอรอผมเปลี่ยนการ์ดจอเดี๋ยวผมอ่านให้ดูอีกที นะครับ ประมาณนี้ครับ การขับรถนะครับ เมื่อกี้ปิงสามหมื่นปิงขึ้นสามหมื่นเน็ตผมแม่งกระตุกจัดเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองขับรถชนไอ้นี่ชนปั๊มไปดูนะ เอ พี เอส จะเท่าไหร่ เปลืองตังค์ด้วยดิ เสกรถ ตูม เอ พี เอส เท่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้